เอานะ ไปนะ ขอพรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดทุกข์เหนือที่สุดทุกข์นี่สำคัญอาชีพของเราชาวบ้านเขาหาเงินหาทองไปเราก็ต้องหาสมบัติของเราอริยทรัพย์นะ ชาวบ้านสุขคารวะสุขจะมีทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์ไม่เป็นหนี้แล้วสุขเกิดจากการประกอบอาชีพที่สุจริตนี่คือสุขของคฤหัสถ์ของเราสุขของมุนีเรามุนีต้องสุข เพราะการหลุดพ้น นะวิมุตติหลุดพ้นวิมุตติสุขนะให้วิมุตติสุข เราต้องวิมุตติสุขสุขไม่ต้องมีอะไร หมดอะไรงั้นนะใช้ได้อ้าวสาธุไป
แท้ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับก็เป็นคน จัดการเรื่องอาหารเช้าแล้วก็อาหารทุกวันเลยที่เราเข้าโครงการนะครับก็วันนี้ก็มาเปิดเผยตัวก็ให้พรโยมหน่อยแล้วกันนะก็อ้าว อ่าขออนุญาตให้พระคุณเจ้าได้ให้พรโยมหน่อยแล้วกันเนาะอ่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโต
ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส
สัพพิติโย วิวันตุสัพพโลโค
วินาศตุมาเตภวันวันโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน ติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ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 
ครับในขณะนี้ครับพระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติธรรมนะครับก็จะเดินไป ธุดงค์นะครับที่ จังหวัดสกลนครเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับที่สวนปฏิบัติธรรมจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ก็ได้ ก็ต้องขึ้นรถไปนะครับ ไปสกลนครไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ สกลนครนะครับการเดินทาง ครับในช่วงนี้ก็จะเดินไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสมนัสจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ต้อง ไปปฏิบัติธรรมที่โน่นนะครับหลังจากที่ปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพลังทิพย์วัดพระนอนจักรีศรีบริหาร วันที่สองถึงวันที่เก้านะครับวันนี้วันที่สิบก็จะเดินไปปฏิบัติธรรมนะครับโครงการขับเคลื่อนธรรมนาวาวังนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่แปดนะครับก็จะ ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วนั้นก็ป่าสมนัสเสร็จแล้วก็จะมาที่จังหวัดปทุมธานีครับ ต่อจากจังหวัดปทุมธานีก็มาย้อนมาที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร ครับจากนั้นก็จะเดินไปปฏิบัติธรรมที่ประเทศอินเดีย นะครับก็ประเทศอินเดียก็ประมาณวัน ถึงวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็วันนี้ก็พระ ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเจ็ดสิบสามรูปนะครับก็จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสมนัสจังหวัดสกลนครในลำดับต่อไปนี้การเดินทางปฏิบัติธรรมมีตามกำหนดเวลานะครับวันนี้ก็จะมี รถนะครับไปส่งที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสมนัสนะครับในออกไปนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยที่ได้ทำบุญนะครับ <coughs> กับโครงการขับเคลื่อนธรรมนาวาวังนะครับสร้างศาสนาทายาทสู่แดนพระภูมิปีที่แปดนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรกวีเจ้าวาดวัดพระนอนจากศรีวรวิหารนะครับท่านก็ได้ สนอง การโครงการนะครับการปฏิบัติธรรมนะครับ สนองการปฏิบัติธรรมนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการ ขับเคลื่อนธรรมนาวาวังนะครับสร้างศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่แปดนะครับ อันนี้ก็ได้ต้องเดินทางไปสกลนครวัดป่าสมนัสครับปฏิบัติธรรมที่โน่นอีกนะครับ สำหรับญาติโยมทุกท่านนะครับที่จะทำบุญร่วมโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็น อของใช้นะครับของพระภิกษุสงฆ์พระธุดงค์ที่จะต้องใช้นะครับก็จะมี มีทั้งกรดนะครับมีทั้งบาตรมีทั้งอะไรที่จะทำบุญเพิ่มเติมก็ได้ครับตอนนี้เราก็มีอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้หรือก็เข้าโครงการนะครับเพื่อเป็น เอ่อเป็นปัจจัยเป็น เพื่อถวายพระทหารหรือ น้ำปานะนะครับ ก็สามารถเข้า ในบัญชีโครงการ นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้นะครับก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ การปฏิบัติธรรมที่จะไปยังประเทศอินเดียทั้งหมดเจ็ดสิบสามรูปนะครับ แล้วก็แม่ชีอีกนะครับ ตกสามสิบนะครับ ก็จะไปปฏิบัติธรรมที่ ประเทศอินเดียถึงวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็สาธุบุญร่วมกันได้ทำบุญร่วมกันได้ครับผม